Bist du? ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย โทนี่ Komm her. <laughs> เมื่อคืนนี้นะคะ ฝนตกจากเพื่อนๆ ดินมันก็เลยเปียกนะคะ บีก็เลยจะมาขุดหลุมนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ปลูกผักค่ะ เพราะว่า <laughs> มันโดนน้ำมันก็จะได้ขุดง่ายเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ บีก็จะไปปลูกต้นฟักทองตรงนู้นด้วยนะ ตรงที่แฟนบีนะคะ เขาไถไว้แล้วก็จะเอาดอกไม้นะคะ หว่านด้วยนะเพื่อนๆ เผื่อเวลาที่ฝนมันตกนะคะ มันก็จะได้แบบขึ้นเนาะสวยๆ เอ่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ยังแบบว่าแดดแรงมากอยู่เลยนะคะ พอมาเมื่อวานนี้นะคะ ฝนตกนะ ตื่นเช้ามามันก็หยุดแล้วล่ะ แต่ว่า เออพวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้นี่ชุ่มชื้นมากๆนะ เดินไปดินก็ยุบเพราะว่ามันตกเยอะ โทนี่ โทนี่ Komm นู่นดู นี่แหละไม่อยากจะปล่อยมา Komm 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 เธอวิ่งเล่นแถวนี้ Komm her นี่จ้ะ วันก่อนเอาไอ้มันฝรั่งจ้ะ เอามาปลูกไว้นี่สองที่บีปักไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวบีจะไปปลูกอันนู้นทางนู้น ฟักทองนะคะ พื้นที่เยอะอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาต้นกระเทียม โอ้ยเอาหลายอย่าง เอ๊ะ Weg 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 โทนี่มันเปิด Komm her komm her อืม Komm โอ้ยตายแล้วบีจะต้องได้ล้างโทนี่แล้วเนี่ย อืม เอาเต็มที่เฮ้ยไม้เรียวในมือลั่นอีกแล้ว เอ้ามันเลอะนี่นะคะเพื่อนๆ เราก็เอาต้นกระเทียมต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ หรือต้นกระเทียมเนาะมาโรยไว้ แล้วก็จะมีหัวไชเท้านะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งที่เราปลูกไว้นะคะ ส่วนตรงด้านนู้นบีเอาฟักทองไปลงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวขอบนี้เดี๋ยวบีจะปลูกดอกไม้ บีจะโรยดอกไม้ไว้นะคะ ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่นะคะ ด้านนอกนะคะ <laughs> แถวนี้ นะคะ แล้วก็ส่วนด้านในเนาะ เดี๋ยวบีจะขุดหลุมนะคะ ตรงนี้ไว้ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกใช่ไหม ดินมันก็เลยนิ่มนะคะ มันก็จะได้ขุดได้ง่ายใช่ไหม แล้วเวลาที่เราเอาผักลงไปปลูกอะค่ะ มันจะได้ปลูกง่าย เราจะได้ไม่ต้องแบบมาขุดเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาผักชีนะคะ ไปโรยไว้ด้วยนะ ผักชีแล้วก็คะน้านะคะโรย โทนี่เลอะมากเลย เดี๋ยวบีต้องไปอาบน้ำ <laughs> ว่าไงจ๊ะ เปียกไปหมดเลย <laughs> บีทำงานอยู่ข้างนอก โทนี่ก็รอ แล้ววันนี้ฝนตกด้วยนะ เล่นจนเลอะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปอาบน้ำนะคะ เอา เอ่อ ตอนนี้นะคะ บีก็ได้แบบลงเมล็ดผักหลายอย่างมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีคะน้า มีผักชี มีผักชีไทย ผักชีลาวนะคะ มีเอ่อ แรดิช แล้วก็แครอทนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะมีฟักทอง แล้วก็มี หัวไชเท้าจากเพื่อนๆ อันนี้บียังไม่ได้ลงอะไร อันนั้นลงเป็นสุกินีนะคะ แล้วก็ไปย้าย โซน โซนของเอ่อผักตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวนะคะ จะเอาพวกผักสวนครัวมาปลูกเนาะ โอ้ย นี่จ้ะเพื่อนๆ เอ่อ ฝนตกใส่นะ ดอกแอปเปิลร่วงลงมา ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นให้เราไหมเนาะดอกสตรอเบอรี่บานเต็มเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า เออมันจะเป็นดอก เอ้ย มันจะเป็นลูกใหญ่ให้เราไหมนะ นี่ นี่แหละจ้ะ เพื่อนๆ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพาโทนี่นะคะ ไปอาบน้ำก่อนนะ ดูสิ สกปรกมากเลยนะ
Man muss ja immer daran denken, die Hand ein wenig zum Daumen, dann ist spreizen.
วันนี้นะคะ ตอนเช้าแฟนบีก็บอกว่า เออเพื่อนจะมาเที่ยวมาหา <laughs> อ่า
Da wünscht man sich dann, dass man ihm mehr Ding geben hat.
Wir brauchen
โทนี่ Komm อี
Ding.
ชมูสิก
Vielleicht, ja.
Ich glaube, es gibt eh coole.
แน่แน่ komm her komm her komm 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 komm
Aber der ist persönlich geliefert. sechzehntausend Kilometer bei mir im Rucksack.
Warte.
Ich hab den Koffer, ich hab sogar die Arbeitsjacken deswegen in Australien lassen, weil, weil ich mehr Platz gehabt habe im Koffer.
He.
Aber schau.
Ja.
Aber schon cool.
Ja.
Aber gefährlich auch, ja?
<laughs>
Ja, ich mag es nicht gut.
Der ist ganz leicht.
Klingt mir sonst hier. Was so schön fährt.
พากันเล่นมุมแมลง <laughs> ดู <laughs> เหมือนเด็กเลย โทนี่ก็วิ่งนึกว่าเขาจะเล่นบอลด้วยนะคะ วันนี้เปียกมากๆเลยออกไปข้างนอกไม่ได้ บีล้างขาให้สองรอบแล้ว เนาะ เรารออยู่ข้างในดีกว่า
Cool. Geht das so nach oben?
เขาเมียไหนไหนไหนไปนั่งตรงนู้นปะ
Darfst nicht mitspielen, oder was?
Zwei Mann gewaschen mag ich nicht mehr.
Ach so. <laughs> Ja, dann das war mit draußen.
Das Spiel ohne mir. Ja, hey Toni.
อีกบอกว่าบีบีเอ่อล้างขาให้สองโอ๊ยจะโดนฉันไหมเนี่ย
Hey Toni, sorry. <laughs> Ja, das ist
<laughs> นางเคลี้ยงไปไงแล้วดูมันจะกลับมามันจะโดนเรานะสิ
Aber ich hab das irgendwie schon mal probiert. Ich war aber ein fetter Zapfen.
เอ่อเป็นกีฬาของแบบเวลาที่มันว่างเนาะเพื่อนๆเอ่อแล้วก็คนที่นี่นะคะ เวลาพวกหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ก็จะเดินเก่งชอบเดินนะคะ อากาศบ้านเขามันเย็นไง เวลาเดินไปไหน อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเหมือนบ้านเราใช่ไหมล่ะ มันก็น่าเดินนะคะ เดินป่าเดินอะไรพวกนี้เขาชอบเดินนะคะ
Genau.
Ja, die machen Things.
Ja, nur.
Ah.
<laughs> แต่วันนี้มันแฉะฝนตก <laughs>
Ist gut?
หรอ Hund ist zu Hause?
Hä?
Hund zu Hause?
Ah, super.
Ja, ja, super.
Etkada.
Ich mach, nein, es hat gestimmt, wie wir halten.
Wo haben wir?
<laughs>
Ich hab's jetzt anders probiert.
Achso, ja, da ist er jetzt. Komm her.
อยากออกอยากออก แต่ไม่ให้ออกไง เพราะว่ามันเลอะ
Keiner.
มันเลอะนะคะดู <laughs> หนาวด้วย จริงๆแล้วบีจะไม่ออกมาหรอก เธอบอกว่าไปไปบี เธอไม่ได้เล่นหรอก แต่ว่าเธอออกไปดูก็ได้ โอ้ยเนาะ <laughs> อ่ะ เราก็จะเป็นผู้ดูนะคะ ที่ดีดูโทนี่นะคะ อยากออกเพื่อนๆดู โอ้ยนางสาร เลอะค่ะ ไม่ใช่อะไร
Das Heck, das halt ein wenig
อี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 
schmeicheln, ne, weil es waren mit sechzehn, die wird sechzehn, jetzt in zwei Monaten noch.
อยากออก อยากออก
Und will jeden Tag einmal spülen, das Spülen ist immer Steck schmeißen.
ไม่หรอกเวลาเขาเคลี้ยงไปแล้วไง แล้วตัวเองก็จะวิ่งนึก ว่า
Das muss ich jetzt,
เขาจะเล่นบอลด้วยนะ
weil ich nicht verstanden habe,
ไม่ได้ไม่ได้เลอะ
was sie meinen mit, mit der Farbbezeichnung, weil sie einfach nicht schreiben.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายนะเพื่อนๆ ไม่มีแสงแดดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลย นะคะ แต่ว่า ดอก ฟันสิงโตเราก็บานเต็มทุ่งเหมือนกันนะ ขนาดว่าไม่มีแสงแดดนะคะ เนาะ สวยนะ แต่ว่าเวลาแก่แล้วแบบมันเกสรมันปลิว เมื่อเช้านี้นะคะ บีก็ ออกมา เอ่อ ปลูกผักแต่เช้าเลย เพื่อนก็มาหาตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนี่แหละค่ะ บีก็เลยทำอาหารให้เขานะคะ ทำพวก เอ่อ อาหาร ฝรั่งกับอาหารไทยค่ะ ผสมกัน กุ้งย่าง ข้าวแล้วก็สเต็กค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้ว แต่มันไม่มีแสงแดด เขาก็พากัน กินเบียร์จิบเบียร์นะคะ <laughs> จิบเบียร์แล้วก็ชื่นชมกับบรรยากาศ ฝนมันตกเมื่อวานนี้ ตอนกลางคืน นี
Ja,
่
also hunderttausend, glaube ich, gibt es nicht auf dem Konto. <laughs> Aber
Warum bin ich? Du musst du mit, mit Russen und Rumänen zusammen.
ดอกฟันสิงโตนะคะ
Naja, nein,
เหลืองบานเต็มทุ่งเลย คุณโทนี่ดู
Das funktioniert auch.
ไปเล่นบอลกับเขาดู อยากเล่นบอล
Für einen Tag.
Ja, ja, was das war mit der Mama da. Aber die habe ich abgehört.